Magpie Talk สาลิกามาคุย EP 47 กับผม OffChainon ครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆครับไปทำความรู้จักกับว่าที่กองหน้านิวคาสเซิลคนใหม่ เจาเปโดร และแมงกับร่อน 2 ปีกของเราเนื้อหอมเหลือเกินนะครับ หลังจากที่ทีมของเรานั้นเสมอกับแมนซิตี้มาได้ ก็มีข่าวว่าแม็กซิแมงกับอามิรอนนั้น มีทีมในพรีเมียร์ลีกสนใจ ติดตามพร้อมกันในสาลิกาทรานเฟอร์ครับ ก่อนหน้านี้นะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าว tier 1นะครับหรือว่าบางคนบอกว่าเป็น tier 2ไปแล้วเนี่ยนะครับออกมา confirm แล้วนะครับว่าเจาเปโดรครับกองหน้าดาวรุ่งวัย 20-21 ปี ชาวบราซิลของวัตฟอร์ดเนี่ยกำลังจะย้ายมาเป็นนักเตะใหม่ของนิวคาสเซิลครับดีลนี้เนี่ยมีข่าวว่าจะเซ็นสัญญากันยาวถึงปี 2028 ครับมูลค่าค่าตัวรวมทั้งหมด 30 ล้านปอนด์ครับแบ่งเป็นค่าตัวถึง 25 ล้านปอนด์และ add-on อีก 5 ล้านปอนด์ครับรวมไปถึงนิวคาสเซิลต้องแบ่งค่าตัว 10% ให้กับวัตฟอร์ดถ้าเกิดว่าในอนาคตนิวคาสเซิลขายตัวเจาเปโดรออกไปนะครับนี่คือข่าวจากทางโรมาโน่ครับแต่ว่าข่าวจากทาง Sky Sport นะครับบอกว่ายังไม่รู้ล่วงนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยยื่นข้อเสนอเป็นครั้งที่ 2 ขอซื้อตัวเจาเปโดรครับครั้งนี้นิวคาสเซิลยื่นไป 30 ล้านปอนด์รวม add-on ข้อมูลนี้ตรงกันแต่วัตฟอร์ดเนี่ยกำลังพิจารณาอยู่นะครับว่าจะปล่อยหรือไม่ปล่อยหลังจากที่เคยปฏิเสธข้อเสนอก่อนหน้านี้ของนิวคาสเซิลไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้ที่ผมอัดคลิปวันพุธตอนกลางวันเนี่ยเรายังไม่ได้เจาเปโดรนะครับแต่ว่าแนวโน้มเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับว่าเจาเปโดรน่าจะกลายมาเป็นกองหน้านิวคาสเซิลคนใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับเอาละครับวันนี้เรามาทำความรู้จักกับเจาเปโดรกันหน่อยนะครับว่าหนุ่มคนนี้เป็นใครมาจากไหนครับเจาเปโดรเป็นชาวบราซิลครับเกิดวันที่ 26 กันยายนปี 2001 ปัจจุบันนี้กำลังจะ 21 ปีแล้วนะครับส่วนสูงถึง 182 เซนติเมตรเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแต่ก็สามารถเล่นปีกได้เหมือนกันนะครับเริ่มเล่นฟุตบอลครั้งแรกกับทีมฟลูมิเนนเซ่ครับทีมดังในลีกบราซิลโดยในฤดูกาล 2018-2019 ลงสนามไป 28 นัดยิงไป 7 ประตูครับหลังจากนั้นฤดูกาล 2019-2020 ครับก็ย้ายมาอยู่กับวัตฟอร์ดทีมในอังกฤษช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมแต่ว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสให้ลงสนามมากนักนะครับลงไปแค่ 3 นัดในลีกและก็เป็นตัวสำรองด้วยใช้เวลารวมกันแค่ 22 นาทีเท่านั้นเองครับจากนั้นก็ตกชั้นไปแชมเปี้ยนชิพพร้อมกับทีมครับต่อมาครับในฤดูกาล 2020-2021 ครับเจ้าตัวก็เล่นกับวัตฟอร์ดในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับก็มีโอกาสลงสนามมากขึ้นครับลงไปทั้งหมด 38 นัดยิงไป 9 ประตูแล้วก็พาวัตฟอร์ดครับเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จนะครับส่วนฤดูกาลที่แล้วครับวัตฟอร์ดกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกเจ้าตัวอย่างเจาเปโดรก็มีโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับลงไปทั้งหมด 28 นัดยิงไป 3 ประตูก็ยิงไปน้อยนิดหนึ่งนะครับรวมแล้วลงสนามให้วัตฟอร์ดทั้งหมด 78 นัดยิงไป 14 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ คือสถิติแบบนี้ในตำแหน่งกองหน้าก็ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับแถมเล่นในลีกแชมเปี้ยนชิพก็ไม่ได้ยิงเยอะสักเท่าไหร่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นเครื่องหมายคำถามว่าเอ๊ะถ้าเราซื้อกองหน้าอย่างเจาเปโดรเข้ามาและเราต้องการประตูเราต้องการสกอร์แต่เจ้าตัวเนี่ยดูเหมือนจะไม่ใช่เพชฌฆาตสังหารประตูสักเท่าไหร่จะไหวไหมจะคุ้มไหมกับราคา30 ล้านปอนด์นะครับแต่บางท่านก็วิเคราะห์แบบนี้ครับว่าเจาเปโดรเป็นนักเตะสาย pressing ครับมีจุดเด่นที่ความเร็วเอาสิ่งนี้เลยครับมาเล่นงานกองหลังฝั่งตรงข้ามและยังชอบลงมาล้วงเอาบอลต่ำวิ่งจู่โจมกองหลังครับอย่างฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเจาเปโดรก็เล่นในแผน3แนวรุกร่วมกันกับเอ็มมานูเอลเดนิสและอิสมาลาซานั่นเองครับนอกจากนี้ครับเจ้าตัวยังสามารถออกไปเล่นทางด้านข้างเป็นปีกได้ด้วยครับมีความเร็วมีทักษะการเลี้ยงบอลนะครับทำให้เขาถูกจับไปเล่นหลายตำแหน่งครับสถิติที่น่าสนใจจากเว็บไซต์ WhoScored ครับเรื่องการเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วเจาเปโดรเนี่ยเลี้ยงบอลผ่าน 2.2 ครั้งต่อเกมเป็นอันดับที่ 5 ของลีกนะครับส่วนอันดับ 1 ก็คืออแลงแซงแม็กซิแมงของเรานั่นเองนะครับเลี้ยงบอลผ่านได้ 4.3 ครั้งต่อเกมครับคือถ้าดูจากสถิติต่างๆแล้วเจ้าตัวเนี่ยอาจจะเป็นสายลากเลื้อยสายตะลุยเข้าไปสาย pressing สายขยันก็มีแนวโน้มที่จะเหมาะกับแท็กติกของเอ็ดดี้ฮาวอยู่ไม่น้อยนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับถ้าคาดหวังเรื่องของประตูเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์มากนักและราคาที่แพงถึง30ล้านปอนด์ก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามของแฟนนิวคาสเซิลหลายคนนะครับว่าจะคุ้มหรือไม่ครับรวมไปถึงต้องฟังนักวิเคราะห์แล้วก็อดีตโค้ชที่ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับเจาเปโดรนะครับอย่างเคลาดิโอรานิเอรีสมัยที่คุมวัตฟอร์ดนะครับรานิเอรีเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับเรื่องที่เจาเปโดรนั้นอยากจะเล่นไปซะทุกตำแหน่งในแนวรุกครับรานิเอรีบอกว่าผมเชื่ออย่างมากว่าผู้เล่นคนนี้เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกสำหรับผมแต่ผมต้องทำความเข้าใจเรื่องที่ตำแหน่งไหนมันดีที่สุดสำหรับเขาเพราะเขาเนี่ยต้องการทำทุกอย่างเลยและเขาก็เป็นผู้เล่นที่ชาญฉลาดพูดง่ายครับรานิเอรีบอกว่าต้องดูว่าตำแหน่งไหนเนี่ยเค้นศักยภาพออกมาได้ดีที่สุดไม่ใช่เดี๋ยวปีกซ้ายเดี๋ยวปีกขวาเดี๋ยวหน้าเป้าเอาสักตำแหน่งที่มันดีที่สุดครับส่วนรอยฮอดสันครับกุนซือจอมเก๋าชาวอังกฤษที่เคยคุมวัตฟอร์ดเช่นกันก็ออกมาพูดถึงตำแหน่งที่เจาเปโดรนั้นเล่นได้ดีที่สุดครับฮอดสันบอกว่าเขาอยู่ตรงกลางในตำแหน่งกองหน้าได้ดีที่สุดนั่นก็คือหน้าเป้า เขาสามารถลงมาเล่นหน้าต่ำได้เขาเก่งมากครับมีเทคนิคที่ดีมากมีความเร็วที่ดีและมีความสามารถที่จะวิ่งเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้ดีครับเป็นไงฮะสองกุนซือจอมเก๋าอย่างรานิเอรีและรอยฮอสันก็พูดถึงเจาเปโดรในแง่บวกอยู่ไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นต้องตามมาดูนะครับผมไม่แน่ใจว่า วันที่ผมปล่อยคลิปออกมาเนี่ยจะมีการประกาศชูเสื้ออย่างเป็นทางการเรื่องของเจาเปโดรแล้วหรือยังนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับนี่คือ1ตำแหน่งที่เราต้องการมากๆนั่นก็คือกองหน้านั่นเองเดี๋ยวรอดูครับในช่วงโค้งสุดท้ายของการปิดตลาดเนี่ยเราจะได้มาเพิ่มมากกว่านี้หรือไม่นะครับแต่หลังจากที่เราเสมอกับแมนซิตี้มาได้3-3ทำให้มีนักเตะหลายคนที่โชว์ฟอร์มที่อย่างโดดเด่นในเกมนั้นเนี่ยเนื้อหอมขึ้นมาเลยครับไม่ว่าจะเป็นอแลงแซงแม็กซิแมงหรือว่ามิเกลอามิรอนครับมีข่าวว่ามีทีมในพรีเมียร์ลีกนั้นสนใจครับยกตัวอย่างเช่นแม็กซิแมงกับแมนยูไนเต็ดนะครับไม่รู้จริงไม่จริงครับแต่ว่าเอ็ดดี้ฮาวปฏิเสธเรื่องนี้แล้วนะครับส่วนมิเกลอามิรอนครับมีข่าวกับเอเวอร์ตันครับว่าเอเวอร์ตันเนี่ยอยากจะได้ตัวเอาไปแทนที่ของแอนโทนีกอร์ดอนที่มีข่าวว่าจะย้ายไปเชลซีด้วยค่าตัวมหาศาลถึง60ล้านปอนด์นะครับคือกอร์ดอนเคยมีข่าวกับเราแต่60ล้านปอนด์เราไม่มีทางทุ่มแน่นอนนะฮะกับนักเตะที่เพิ่งจะขึ้นมาในพรีเมียร์ลีกได้ไม่นานนะครับส่วนเราเองก็มีข่าวว่าจะไปดึงปีกฟอร์มแรงของลีดส์โดยเฉพาะในนัดล่าสุดที่ลีดชนะเชลซี 3-0 โดดเด่นมากๆแจ็คแฮร์ริสันครับทั้งหมดทั้งมวลครับไม่รู้จะมีการโยกย้ายสลับเก้าอี้ดนตรีกันหรือไม่อย่างไรต้องตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับปิดท้ายครับคืนนี้ 1:45 ครับนิวคาสเซิลมีคิวที่จะลงเตะฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพครับเจอกับทีมอันดับ 17 ในลีก 2 อย่างทรานเมียโรเวอร์สนะครับคาดว่าเอ็ดดี้ฮาวจะส่งผู้เล่นสำรองลงเกือบทั้งหมดครับเพราะว่าเรามีคิวเตะกับวูฟแฮมตันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์นี้และที่สำคัญก็คือตัวจริงเนี่ยก็เพิ่งจะผ่านเกมหนักกับซิตี้มาด้วยนะครับคาดการณ์กันว่า 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับจะมีมาร์ตินดูบราฟกาเอมิลคราฟจามาลาเซลสเวนบอตแมนแมตต์ริชชี่หรืออาจจะเป็นพอลดัมเมตนะครับรวมถึงทางเฟเดริโก เฟอร์นันเดสก็หายเจ็บกลับมาแล้วด้วยนะครับมิดฟิลด์ครับมีชอนลองสตาฟเอเลียตแอนเดอร์สันและโจวิลล็อกสามประสานในแดนหน้าน่าจะเป็นไรอันเฟรเซอร์ยาคอบเมอร์ฟี่แล้วก็คริสวูดนั่นเองครับอ่ะยังไงเดี๋ยวตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับสำหรับแฟนๆทูนามี่ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับเราด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ